เปิดคลิปมาก็ต้องขอ spoil ทุกคนกันก่อนเลยนะครับว่าตั้งแต่ผมเคยใช้ไมค์มาประมาณ สิบ กว่าตัวเนี่ยรวมทั้งที่ตัวเองซื้อเองแล้วก็ที่สปอนเซอร์เขาส่งมาให้ใช้เจ้าไมค์ Maono PD สองร้อย เอ็กซ์ ตัวนี้เรียกว่าใกล้เคียงกับไมค์ที่ดีที่สุดในชีวิตผมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในคลิปนี้เนี่ยเจ้าไมค์ Maono PD สองร้อย เอ็กซ์ ที่ทาง Maono ส่งมาให้ผมใช้จะคุ้มค่ากับค่าตัวของมันหรือเปล่าเดี๋ยวเราก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับทุกคนตัวนี้นะครับเป็นไมค์แบบ Dynamic Microphone ที่จะเก็บเสียงคนพูดได้อย่างชัดเจนและเสียงรบกวนต่างๆรอบข้างเนี่ยจะไม่เด่นเกินเสียงคนพูดนะครับ เปิดมาในกล่องเนี่ยก็จะมีใบคู่มือ แต่หากใครที่ไม่อยากดูคู่มือก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนทุกคนติดตั้งแล้วก็ใช้งาน Microphone ตัวนี้ จนไปถึงการใช้งานซอฟต์แวร์ของเจ้าตัว Maono ตัวนี้เลยนะครับ และด้านในก็จะเป็นตัว Microphone Maono PD สองร้อย เอ็กซ์ นะครับ จะมาด้วยกันทั้งหมด สอง สี ซึ่งสีที่ผมได้มาวันนี้ก็จะเป็นสีดำ แต่หากใครที่ไม่ชอบโทนสีดำแบบนี้ก็จะมีในรูปแบบของสีขาวให้เพื่อนๆได้เลือกซื้อกัน พร้อมกับสาย ยู เอส บี Type A แบบนี้ที่เราสามารถถอดหัว Type A ออกมาให้กลายเป็น Type C เพื่อจะนำไปเสียบเข้ากับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นสกรูแปลงขาจับไมค์นะครับที่ทาง Maono เนี่ยเขาก็แถมให้มาฟรีๆเลย เพราะว่าเจ้าไมค์ตัวนี้น่ะต้องใช้คู่กับแขนจับไมค์แยกนะครับ แต่ที่สำคัญเลยคือเราไม่ต้องไปตามหาซื้อสกรูแปลงแยกมานะครับ ทาง Maono เขาก็จะแถมให้เราเป็นสกรูแปลงแบบทองแดงอย่างนี้เลย ส่วนแขนจับไมค์ที่ทาง Maono ให้มาเนี่ยก็จะเป็นแขนจับไมค์ที่มีชื่อว่า Microphone Arm ของทาง Maono เองเลยนะครับ ตัว Microphone Maono PD สองร้อย เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วย Pop Filter ที่ติดมาให้กับตัวไมค์ก็จะช่วยในส่วนของเรื่องการลมที่จะเป่าเข้าไปโดยตรงเข้าจุดรับเสียงตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Volume Control ที่จะปรับในส่วนของ gain ของเจ้าตัว Microphone ตัวนี้ และหูฟังที่เรากำลังเสียบใช้งานผ่านเจ้า Microphone ตัวนี้อยู่นั่นเองนะครับทุกคน ส่วนด้านล่างของเจ้า Microphone ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าคือเราสามารถเชื่อมต่อผ่านสาย เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็ได้ ยู เอส บี Type C ก็ได้ ในกรณีที่เราอยากจะเสียบใช้งานกับสมาร์ทโฟนหรือคอมพิวเตอร์ทั่วไปก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกใช้งานผ่านเจ้า ยู เอส บี Type C ตรงนี้ แต่ในกรณีที่เพื่อนๆอยากจะเอาเจ้า Microphone ตัวนี้ไปใช้งานในรูปแบบจริงจังมากขึ้น ก็สามารถต่อผ่านสาย เอ็กซ์ แอล อาร์ เสียบเข้ากับมิกเซอร์เพื่อสามารถปรับแต่งการใช้งานเจ้า Microphone ตัวนี้ได้ตามใจชอบเลยนะครับ ปุ่มเปลี่ยนไฟ อาร์ จี บี เพราะว่าเจ้า Microphone ตัวนี้เนี่ยจะมีไฟด้วยนะครับทุกคน จะเป็นเส้นรอบๆตรงนี้เลย เวลาที่เราเสียบใช้งานเจ้า Microphone ตัวนี้จะมีไฟออกมาผ่านเส้นตรงนี้เลย ซึ่งไฟในส่วนนั้นสามารถกดเปลี่ยนได้ผ่านปุ่มเปลี่ยนไฟ อาร์ จี บี ตรงนี้ได้เลย แล้วช่องสุดท้ายก็จะเป็นช่องแจ็ค สามจุดห้า ในกรณีที่เราอยากจะฟังเสียงตัวเอง ส่วนแขนจับไมค์ที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็นแขนจับไมค์ปกติทั่วไปนะครับ แต่สำหรับการใช้งานคู่กับเจ้า Microphone ตัวนี้แล้วก็ต้องบอกเลยว่าสบายหายห่วง เพราะว่ารองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลกรัมกันเลยทีเดียว แล้วก็ต้องขอบอกว่าตัวยึดกับฐาน Microphone ตัวนี้เนี่ยก็จะมีสกรูน็อตแปลงมาให้อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะใช้เจ้าสกรูน็อตแปลงตัวนี้ หรือว่าเราจะใช้เจ้าตัวสกรูน็อตแปลงในกล่องของตัว Microphone ที่เขามีให้มา เอาเลยครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งใช้งานเจ้า Microphone ตัวนี้กัน ขั้นตอนในการประกอบใช้งานเจ้า Microphone ตัวนี้นะครับ อย่างแรกเพื่อนๆก็ต้องสังเกตก่อนเลยว่าในบริเวณโต๊ะเพื่อนๆเนี่ยอยากจะตั้งแล้วก็อยากจะยึดเจ้าตัวไมค์ตัวนี้ไว้ตรงไหน เมื่อเราสังเกตได้แล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยนำตัวขายึดของแขนจับไมค์เนี่ยไปยึดเข้ากับตำแหน่งที่เพื่อนๆอยากจะได้เลย แล้วก็จัดการหมุนเพื่อล็อกเข้ากับตำแหน่งที่เราจะยึดนะครับ พอเรายึดเข้ากับโต๊ะแล้วเนี่ยก็ให้เรานำแขนจับไมค์ที่เป็นเส้นเดียวกับตัวฐานยึดนะครับเสียบเข้าไปในรูของตัวฐานยึดที่ยึดอยู่กับโต๊ะได้เลย แล้วก็จัดการหมุนให้แน่นนะครับทุกคน แล้วในกรณีของน็อตแปลงฐานจับไมค์นะครับผมจะใช้น็อตแปลงทองแดงที่เขาให้มากับตัวแขนจับเลยนะครับ เพราะงั้นผมก็จะหมุนออกก่อน แล้วก็ให้เรานำตัวน็อตแปลงเมื่อกี้ที่เราเอาออกมาเนี่ยไปเสียบไว้ด้านล่างฐานจับของตัว Microphone แบบนี้ได้เลย หมุนเข้าไปนะครับทุกคน ให้เรารู้สึกว่ามันลงล็อกแล้วก็หมุนต่อไม่ได้แล้วเท่านี้ก็โอเค แล้วก็นำตัว Microphone เนี่ยไปเสียบเข้ากับแขนจับไมค์ได้เลย หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลย ทีนี้ก็ให้ทุกคนเนี่ยทำการเสียบสาย ยู เอส บี Type C เข้าไปที่ Microphone แล้วก็นำฝั่ง ยู เอส บี อีกด้านหนึ่งเนี่ยไปเสียบเข้ากับแล็ปท็อปคอมพิวเตอร์ นี่นะครับ ถ้าเราเสียบไปแล้วเนี่ยไฟของตัว Microphone ก็จะขึ้นแบบนี้เลย ก็แสดงว่าตัว Microphone เนี่ยพร้อมใช้งานแล้วนั่นเอง เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการ setup ตัวโปรแกรม Maono กันนะครับว่าขั้นตอนในการติดตั้งดาวน์โหลดเนี่ยต้องทำอะไรยังไงกันบ้าง จริงๆเจ้า Microphone ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องใช้ซอฟต์แวร์ก็สามารถใช้ได้เลย แต่อันนี้ผมแนะนำว่าใครที่มี Microphone ตัวนี้เนี่ยให้ลองใช้คู่กับซอฟต์แวร์ที่ทาง Maono เขาให้มา เพื่อที่เราจะได้ใช้ประสิทธิภาพของเจ้าไมค์ตัวนี้ได้อย่างเต็มที่นะครับ ส่วนขั้นตอนในการปรับเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงปรับไฟอะไรพวกนี้เนี่ยผมจะขอสอนจากในซอฟต์แวร์ของตัว Maono เลยนะครับทุกคน เอาล่ะเข้ามาหน้าเว็บแล้วเนี่ยก็ให้ทุกคนเนี่ยมากดดาวน์โหลดตัวซอฟต์แวร์กันก่อน พอเรากดดาวน์โหลดแล้วเนี่ยหลังจากที่ได้ตัว setup มาเลยครับก็จัดการ setup ตัวโปรแกรมให้เรียบร้อย หลังจากที่เราได้โปรแกรมมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงของเจ้าตัว Microphone ตัวนี้ก่อนดีกว่านะครับว่าเสียงของเจ้าตัว Microphone ตัวนี้ก่อนที่เราใช้โปรแกรมเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับทุกคนไปรับชมกันได้เลย เอาละครับทุกคนนี่ก็จะเป็นเสียงของเจ้า Microphone Maono PD สองร้อย เอ็กซ์ ตัวนี้แบบตอนที่ยังไม่ได้ผ่านโปรแกรมนะครับ อันนี้จะเป็นเสียงสดๆเพียวๆหลังจากที่เราเสียบ ยู เอส บี เข้าใช้งานกับคอมพิวเตอร์เลย เสียงที่ได้มาก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน เสียงแบบที่เราไม่ได้ผ่านโปรแกรมเนี่ยมันจะเด่นในส่วนของย่านกลาง แล้วก็มีแซมๆในส่วนของย่านสูงเข้ามาในเวทีเสียง ให้มันรู้สึกเป็นธรรมชาติขึ้นมานิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปใช้งานเจ้าซอฟต์แวร์ตัว Maono Link กันนะครับว่าเราสามารถปรับการใช้งานของเสียงให้ออกไปในโทนไหนได้บ้าง ผ่านเจ้าตัวซอฟต์แวร์ Maono Link ที่เราโหลดมากันเลย ไปรับชมกันได้เลยครับผม ในส่วนของขั้นตอนการใช้งานเจ้าตัวโปรแกรม Maono Link ตัวนี้นะครับ ก็ให้เราเนี่ยเข้ามาที่ตัวโปรแกรม แล้วก็กดเข้าไปที่ Microphone ของตัวเราเองนะครับ อย่างเช่นคลิปนี้เนี่ยเราจะใช้ตัว พี ดี สองร้อย เอ็กซ์ ก็จะเป็นตัวนี้เลย สามารถกดเข้าไปได้เลย นี่นะครับ หลังจากที่เรากดเข้าไปเนี่ยมันก็จะโชว์หน้าการตั้งค่าแบบนี้นะครับ เอาล่ะผมจะสอนทุกคนเนี่ยใช้ในส่วนของ Standard นะครับ ในส่วนของ Advanced เนี่ยเดี๋ยวจะบอกคร่าวๆแล้วกันนะ แต่เดี๋ยวจะบอกในส่วนของรายละเอียดในการปรับโทน ปรับเสียง ปรับ gain mute ไมค์เปลี่ยนไฟ อาร์ จี บี ในส่วนของ Standard ให้หลายคนเนี่ยได้เอาไปใช้งานเป็นกันอย่างแน่นอน เอาละมากันที่อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นการ mute Microphone ทุกคนสามารถกด mute Microphone หรือปิดเสียง Microphone ได้จากตัว Microphone หรือว่าจะกดที่ไอคอนตรงนี้ก็ได้ ว่าเวลาที่ผมกดไปเมื่อกี้เนี่ยทุกคนจะไม่ได้ยินเสียงผมพูดนะครับมันก็จะโดนตัดไปเลย ในส่วนของ gain เนี่ยก็จะเป็นระดับความดังของตัว Microphone ที่เราสามารถปรับได้จากตัว Microphone เช่นกัน แต่ในกรณีที่ใครไม่อยากจะปรับผ่านที่ตัว Microphone เนี่ยสามารถปรับเพิ่มลดได้จากตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้เลยอ่ะผมก็จะปรับไว้ที่ เก้าสิบห้า นะครับในส่วนของ Headphone Volume เนี่ยก็จะเป็นระดับของเสียงหูฟัง ในเวลาที่เรานำหูฟังแจ็ค สามจุดห้า เนี่ยมาเสียบใช้งานคู่กับตัว Microphone ตัวนี้ เราก็สามารถปรับระดับเสียงของหูฟังได้ผ่านตัว Headphone Volume ตรงนี้เลย ส่วนใครที่ไม่ได้ใช้ฟีเจอร์ตรงนี้เนี่ยก็สามารถกดปิดได้ที่ Off นะครับ ส่วนใครที่ใช้เนี่ยก็ให้เราเนี่ยกดเปิด On เอาไว้ ทีนี้มาดูในส่วนของลูกเล่นสำคัญกันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเรื่องโทน เหมือนตอนนี้เนี่ยผมใช้ในส่วนของโทน Deep ซึ่งจะแตกต่างจากโทน original ที่เพื่อนๆฟังไปก่อนหน้านี้นะครับ โทน Deep ก็จะเด่นในส่วนของเรื่องย่านต่ำ ซึ่งก็จะทำให้เสียงเราเนี่ยมีความทุ้มนุ่มแล้วก็ลึกขึ้นมากนะครับ ใครที่เป็นคนชอบสไตล์เสียงแบบนี้อยู่แล้วเนี่ย โทน Deep ก็จะเป็นตัวเลือกสำหรับทุกคน อย่างเช่นผมเองเนี่ยก็จะเป็นคนที่ชอบโทน Deep อะไรพวกนี้อยู่แล้วส่วนเสียง original เนี่ยก็จะเหมือนเสียงตอนที่เราเสียบไมค์เข้าไปที่คอมพิวเตอร์ครั้งแรกแล้วก็ไม่ได้ปรับไม่ได้ใช้ซอฟต์แวร์อะไรเลย เสียงที่ออกมาก็จะเหมือนกับตอนแรกเลย ส่วนเสียง Natural เนี่ยอันนี้จะเป็นเสียงที่ค่อนข้างจะเด่นในโทนของย่านสูง มีแซมๆในย่านกลางมาพอประมาณนะครับ ส่วนในโทน Legacy เนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเอาไว้ใช้สำหรับงานอะไร แต่มันทำให้เสียงเราเนี่ยรู้สึกว่าย่านกลางเนี่ยเด่นขึ้นมาเยอะมาก เหมือนเวลาที่เราพูดอยู่แล้วก็เอามืออุดจมูกอะไรอย่างนั้นเลยนะครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมจะใช้อยู่ สอง โหมดก็คือโหมด Deep แล้วก็โหมด Natural แต่หลังจากนี้เนี่ยผมจะขอตั้งเอาไว้ในโหมด Deep แล้วกันนะครับทุกคน เอาล่ะส่วนลูกเล่นไฟ อาร์ จี บี ด้านล่างเนี่ยเราสามารถเลือกเปิดปิดได้ตรงนี้เลย กรณีที่ใครรู้สึกว่าไฟเนี่ยมันแยงตาเกินไป สามารถกด Off ตรงนี้ปิดไปได้เลย แต่ส่วนตัวผมก็จะเปิดเอาไว้นะครับ แล้วก็มาเลือกปรับการใช้งานตรง Brightness Adjustment ตรงนี้แทนเพราะเวลาที่เรารู้สึกว่าไฟมันแยงตาเกินไปแต่ไม่อยากปิดไฟเนี่ยเราก็สามารถเพิ่มลดความสว่างของตัวไฟได้จาก brightness adjustment ตรงนี้ได้เลยนะครับผม ผมก็จะปรับไว้ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ color selection เนี่ยเอาไว้เลือกแสงสีที่เราสามารถปรับได้ผ่านในซอฟต์แวร์ตัวนี้เลย เผื่อเวลาที่เราไม่อยากจะไปกดที่ตัว Microphone เราก็สามารถปรับเลือกสีตรงนี้ได้เลยนะครับ สีเขียวน้ำเงินแดงชมพูม่วงอะไรพวกนี้หรือว่าจะเป็นไฟวิ่งแบบนี้ก็สามารถปรับได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนในส่วนของเสียง Microphone ตัวนี้ในโทนต่างๆ โดยรวมแล้วก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Microphone Maono PD สองร้อย เอ็กซ์ ตัวนี้สำหรับผมแล้วตอนนี้ Microphone ตัวนี้ถือว่าเป็น Microphone ที่คุ้มค่าที่สุดในตลาดตอนนี้แล้วนะครับเพราะว่าซื้อมาแค่ตัวเดียวเนี่ยเราสามารถเลือกปรับโทนอะไรได้ตามใจชอบตามความเหมาะสมของตัวงานที่เราอยากจะเลือกใช้ด้วย ก็ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมเจ้าไมค์ตัวนี้ถึงได้ครองตำแหน่ง Best Selling Microphone ในอินเทอร์เน็ตตอนนี้ด้วยนะครับเพราะงั้นใครที่สนใจเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ของเจ้าไมค์ตัวนี้เอาไว้ทุกคนตรงด้านล่าง description นะครับรับรองว่าซื้อไปเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอน ไม่ชอบโทนนี้เราก็สามารถปรับได้ให้เลือกเข้ากับทุกงานทุกสไตล์ที่เราจะทำด้วยค่าตัวเพียงแค่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น พร้อมกับคุณภาพที่ได้มาขนาดนี้ ส่วนตัวผมถือว่ากำไรและก็คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ต้องบอกว่าหลังจากนี้เสียงที่ทุกคนจะได้ยินเนี่ย ก็จะมาจากเจ้าตัว Maono PD สองร้อย เอ็กซ์ ตัวนี้เท่านั้นนะครับ ผมก็จะใช้มาเป็นไมค์หลักประจำช่องตัวต่อไปเลย แทนที่ตัว Maono เอ ยู เก้าศูนย์สอง ที่ผมใช้มานานมาก โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เอาไว้ และเอาไว้เรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบายครับทุกคน โชคดีครับผม